สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็จะมา อัดคลิปเล่นๆนะครับ ก็มาโชว์ประสิทธิภาพ ของหัวกิวกับรองกิวผมนะครับ นะครับ คนนี้คือแชงคูดกับสวอตการ์เดียนนะครับแหม่โหดกันจริงๆเลย โอ้โหส่วนผมนะครับ เป็นตากล้อง มานั่งเกาะเชือกครับ นี่ก็เลือดหลอดที่สองของซาแล้วครับ ก็ <laughs> เนี่ยครับ นี่แหละธนูก็เป็นอย่างนี้นะครับ เปาะชิบหาย ไอ้เหี้ย โอ้โห ดูครับ นี่เขาไฮให้ผมแล้วนะครับ เลือดเจ็ดพัน ซาตีประมาณเจ็ดพันกว่ากว่ากว่าครับ เนี่ยครับเจ็ดพันห้าเมื่อกี้เนี้ย เลือดเหลือแค่เนี้ย <laughs> นี่นี่ผมให้ดูอะไร นี่ ให้สัตว์เลี้ยงครับ ปั๊มยาแม่ง เกือบเต็มหลอดอะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่งั้นตายครับ <laughs> นะ ดูครับ เนี่ย ผ่านมาสามชาติแล้ว ผมก็มีหน้าที่ทำอย่างนี้ครับ ชาร์ป ชาร์ป ตอนนี้ทุกคนพูดกับผมว่าชาร์ป ชาร์ปอย่างเดียว อ่า หลอดที่สองตายนะครับ เหลือหลอดที่สาม มา เขา อ้าว ผ่านมา สามร้อยห้าสิบพันล้านปีแล้วนะครับ ก็ใกล้ตายแล้วครับ ก็ทุกคนก็สามัคคีช่วยกันตี ผมก็ นะครับ ชาร์ป ช่วยกันชาร์ปนี่ถ้า นี่ถ้าไม่มีผมนี่ แย่นะครับเนี่ย <laughs> ถ้าไม่มีผมเกาะเชือกนี่ทุกคนจะแย่มากเลยนะครับ อุ้ยตกตกตก โอ้โห เนี่ยผมต้องคอยชาร์ปให้ ไม่งั้นตีไม่เข้านะเนี่ย <laughs> เราเล่น เราเล่นครับ เราเล่น เราโหดครับ เขาโหด เขาโหดจริงยอมรับ โอ้จะตายแล้ว ลุ้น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 จะได้หมวกกี่ใบครับ อ๋อ เราตอนนี้เกี่ยงกันฆ่าแล้ว โอเค โอ้ได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่ ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็วันนี้มาอัดคลิปเล่นๆครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ สวัสดีครับ